ตั้งแต่จำความได้สมัยเป็นเด็กน้อยค่ะพี่น้อง พ่อกับแม่ก็สิพาจูงแขนกันมากับน้องสาวนะคะ มาไหว้องค์พระธาตุพนมค่ะ เป็นงานประจำปีของจังหวัดนครพนมค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่ก็มีโอกาสได้พาคุณแม่นะคะ แล้วก็ลูกๆหลานๆพากันมาไหว้องค์พระธาตุพนมเพื่อขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะพี่น้องค่ะ นี่อันนี้หลานชายตัวน้อยค่ะทุกคน มื้อนี้ก็พากันมาไหว้องค์พระธาตุพนมกับคุณแม่ลูกๆ แล้วก็หลานๆค่ะ แต่ว่าคุณพ่อเสียไปได้ 3-4 ปีแล้ว ปีนี้ก็เลยพาคุณยายมาค่ะทุกคนค่ะ ไม่ได้พาคุณยายมาหลายปีแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็สิพาพี่พาน้องมาหาแนวอยากแนวกินแซ่บๆกินกันจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้หลานชายตัวน้อยนะคะ ก็เรียกร้องนะคะ เมนูข้าวปุ้นจ้าทุกคนค่ะ ก็เลยแวะร้านนี้ค่ะ กับข้าวปุ้นน้ำยากะทิไก่นี่เลยค่ะ
แม่ใหญ่หิวแฮงแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่ ธาตุพนมค่ะ เด็กก็กินข้าวมันไก่กัน เรากินนี่
โรคเกาแน่ๆโรคเกาแน่
ข้าวปุ้น โอ๊ะ
ที่แรกก็ตั้งใจว่าสิพากันมาแต่ตอนกลางเว็นพู้นค่ะพี่น้องค่ะ แต่เบิ่งบรรยากาศแล้วคือสิร้อนแฮงค่ะ ก็เลยเปลี่ยนใจพาลูกๆหลานๆมาตอนแลงค่ะ อากาศสิได้เย็นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง มายามกลางเว็นคือสิร้อนบักคักค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด็กๆก็พากันโซ้ยขนมเส้นกัน ข้าวปุ้นกัน โอ้ย เป็นตาแซ่บคักจ้าพี่น้องค่ะ ก็แซ่บอีหลีแหละจ้า นี่น้องนโมนะคะ นี่เพิ่นก็อยากกินข้าวปุ้นค่ะ อันนี้พอตเตอร์ เสี่ยพอดค่ะ เสี่ยพอด <laughs> แล้วกินกับหลานอีกคนนึงค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย บรรยากาศก็ดีค่ะ มาตอนแลงเด้อพี่น้องจั่งบ่ฮ้อน
เสียง โอ้ ตายแล้วกู